มึงขึ้นไปเลย
ไปแล้ว Go Go Power Ranger นี่
ไอ้กู เอาทำไมกูโดนดูดไปด้วย
สันนี่ว่า ไปแล้วอิ
นี่
ว วัวอย่างที่ จ้าฮ
ลุยเลยลุยเลูยแล้วกูทำอะไรได้บ้างเนี่ยเฮ้ยกูยิงปืนได้เว้ยนี่นะบุ๊บ
จัดเลย มึงอะไรของมึงฮะมึงมึงมึงเก่าเหรอฮะมึงคิดว่า
นี่เขาฟันมัน
มึงมึงเก่าเหรอฮะ เก่าเหรอไอ้สัส
เฮ้ยคอปบอสมันตีเราอยู่เลือดลดแรงมาก
โอเค
ไปสู้บอสก่อน
โอเคกูฟันมันเลยกูรำคาญมันเฉย อ้า ว
Go Go Power Ranger นี่นะบอมสองพัน นี่นะ
อืม Go Go Power Ranger is a Ranger
มี คนยิงปืนสไนใส่ ห้าร้อย ปุ้ม Go Go